ขึ้นเป็นสีแดงจ้ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน มาครบรอบที่2สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Smart Go อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะ พามาทำที่ใส่แก้วน้ำเยตินะคะ ครบ9แล้วนะคะ ขึ้นเป็นสีแดงจ้ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน มาครบรอบที่2มันก็จะมีรูปหัวใจ หลาย หัวใจนะคะ ตอนเราทำก็ระวังมือหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังในการดึงเชือกค่ะ ถ้าดึงมากไปมันก็จะ ไม่สวยนะคะ ทุกคน โอเคเชือกหมดพอดีเดี๋ยวบี้ต่อเชือกไนล่อนก่อนนะคะ เราเริ่มจากต่อเชือกนะคะ เชือกหมดพอดีจ้ะทุกคน ดึงได้เชือกตัวนี้ที่มันหมดแล้วนะคะ เอามาพาดขึ้นแล้วก็ พันรอบนะคะ แล้วก็ตัดเชือกที่ส่วนเกินออกนะคะ 1นับนะคะ บี้จะนับนะ เพราะว่าบางทีบี้อาจจะหลงลืม เอาอีกครั้งหนึ่งเป็น9แถวนะคะ เราก็มาเอาเส้นสีแดงค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตรงนี้ เดี๋ยวบีก็จะมาถ่ายคลิปอัดคลิป ให้ดูอีกทีนะคะว่าเราต้องทำ ไปยังไง แล้วก็นับช่องไปตามปกตินะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Smart Go ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขนาดและราคากระติบข้าวเชือกไนล่อนนะคะ ใครที่อยากจะลองทำนะคะ มีเซตหัดทำ2เซตนะคะ เซต106 บาท เซตที่2 121 บาท รวมส่งนะคะ